มันจะเป็นยังไงครับเนี่ย เขาใช้คำสั่งนะครับผม Max Speed กลายเป็น 1,000 ทีนี้จากรถรางธรรมดากลายเป็นโอ้โหรถรางที่แบบว่าโคตรเร็วนะครับ แล้วทีนี้โอ้โหบินได้เลยครับผมอุ้ย ทีนี้เขาจะใส่creeper เข้าไปเหรอ โอเค <laughs> เอาละครับเจ้านี้หมุนนะครับผมด้วยความเร็วแสง และก็อุ้ยมันเร็วมากเลยนะแล้วก็พุ่งไปแล้ว แบบนี้เราต้องไปลองนะฮะ ถ้าเราใช้ game rule นะครับผมคำสั่ง minecraft Max Speed นะครับ เมื่อกี้เขาใช้ 1,000 นะ เพราะฉะนั้นเราก็จัด 1,000 เหมือนกัน โอเค <laughs> มาครับผม อันนี้ให้มันหมุนก่อน เอาล่ะดันไปครับฟื้บโอ้โหคุณผู้ชม ดูดิเฮ้ยมันเร็วมากเลยเนี่ย แบบผมไม่ได้speed วิดีโอเลยนะ เร็วขนาดนี้ไหนดูการบินดิ โอ้โห ไปนู่นแล้วครับผม อุ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราเพิ่มความชันอีกนิดนึงเนี่ย มันก็น่าจะไปแบบสูงมากเลยปะโอเค ขออีกสัก2ขั้นนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ได้อยู่ได้อยู่ มา ต่อไปจะเป็นผู้โชคดี creeper นั่นเอง วางน้องไว้กับแบบนี้นะครับปุ๊บ น้องก็จะหมุนด้วยความเร็วแสงนะครับผม เรามาดู creeper บินได้กันดีกว่าปึ๊บโยกไปเลยครับ โอ้โห ไปนู่นแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย มองไม่ทันเลย น้องไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยฮัลโหล น้อง อู้ น้องตกมาถึงนี่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า โอ้โห เห็นซากนี้คือรู้เลย ไอ้เครื่องนี้นี่มันแบบเครื่องจักรสังหารเนี่ยว่ะต่อไปลองเป็นลุงวิลเลเจอร์ละกันนะครับ โอเค อยากเห็นลุงบินได้ไง โยกกลับก่อน ลุงวิลเลเจอร์ รถราง นั่งไปครับ นี่หมุนครับผม โอ้โห หมุนด้วยความเร็ว max speed 1,000 นะครับ ทีนี้ เครื่องปั่นของเราก็ใช้งานได้แล้ว ไปเลย โอ้โห ไปอย่างรวดเร็วครับ ผมว่าสภาพน่าจะไม่ต่างกันนะครับผม ซึ่งทีนี้เนี่ย ผมอยากลองด้วยตัวเองว่ะ โอเค ผมจะลงไปนั่งนะครับ แล้วก็หมุนครับผม โอ้โห อันนี้คือมุมมองด้านไหนนะครับ อุ้ย ผู้ชม ได้มันเป็นแบบนี้เลยเหรอ น่าจะอันนี้เหรอมั้ง ไม่ใช่เหรอ อุ้ยโอ้ผู้ชม มาแล้ว พุ่งมาอย่างนี้เลยนะครับ อุ้ย แต่ลุงวิลเลเจอร์เมื่อกี้ไม่ตายปะโอ้ super speed ครับผม อะไรวะเนี่ยวิลุงรอด แต่ creeper ตุยฮะ สรุปคืออันนี้เป็นเรื่องจริงนั่นเองเป็นอะไรที่แบบสุดยอดจัดเลยฮะ super speed ของเรา โอ้โห ถ้าใครอยากไปลองเล่นเนี่ย จัดไปได้เลยฮะ คารว่าแบบรถไฟหนุกๆกับเพื่อนนะครับผมดูความเร็วดิ มันแบบทำเราเป็นบ้าได้เลยนะ ความเร็วนี้ มันหมุนจัดอะ